อาการ เปิดเครื่องแล้วไฟก็ดับหายเฉยนะครับ วิธีการแก้นะครับ จะเปลี่ยน Adapter นะครับ อันนี้ Epson นะครับ L สองหนึ่งศูนย์ นะครับ มีอาการนะฮะไฟไม่มานะครับ
ครับหลังจากที่ต่อ Adapter ไปแล้วนะครับ ก็ ผมก็ลองแกะดูมานะครับ ว่าดูข้างในนะฮะ ก็มันจะมีลักษณะของ สิ่งสกปรกนะครับ น่าจะเสีย ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ให้ระวังนะครับ เวลาการแกะนะ อันนี้แกะดูเฉยๆนะครับ นะครับ ครับ อันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ กล่องก็ แกะกล่องมาแล้วนะครับ อันนี้มือสองนะฮะ อ่านะฮะยี่ห้อ ยี่ห้อน่าจะยี่ห้อเดียวกันนะครับ วงจรข้างในนะฮะ อ่าครับ น่าจะเสียอะไรข้างในนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมเป็นช่างอิเล็กก็สามารถเปลี่ยนอะไรได้นะครับ ทีนี้ ผมไม่เป็นนะฮะ คือเปลี่ยนดีกว่านะครับ อันนี้สองร้อยกว่าบาทนะครับ เกือบสามร้อยเนาะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์รับประกันด้วยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับของมือสองเนาะ ลองดูนะครับว่าจะทนนานแค่ไหนนะครับอ่ะเรามาเทสกับเครื่องดูนะครับ เราตะแคงเครื่องอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนในการถอดสกรูนะครับ ผมไม่ได้ ถ่ายนะครับ อ่ามันจะมีสาย ตรงนี้นะครับ สกรูนะฮะ ครับอันนี้เอา ของที่เราสั่งนะครับ ตรงรุ่นพอดีนะครับ ก็เสียบสายไฟนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเทสเครื่องดูนะครับ ขอให้ระวังด้วยนะฮะ นะครับลองเสียบปลั๊กดูนะครับ อ่านะครับใช้ได้นะครับ อืม นี้เราแค่เทสนะครับเดี๋ยวเราก็จะประกอบ กับเข้าที่เดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะฮะ อันนี้ Adapter นะครับที่ เสียไปแล้วนะครับแล้วก็เราเปลี่ยนเองนะครับ เครื่องก็มีอายุค่อนข้างจะนานนิดนึงนะฮะ ตัวฝุ่นนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ วิธีการ ใส่นะครับก็ง่ายๆนะครับ มันจะมีร่องตรงนี้นะครับ สักครู่นะครับ ครับ ก็มันจะมีคลิปล็อกตรงนี้นะครับก็ให้ทำการ กดให้มันแรงนิดนึงนะครับ แล้วก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยข้างในนะครับ โอเคแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ช่อง หมึกตรงนี้นะครับ ผมใช้ฟองน้ำตัวนี้นะครับเพราะว่าสั่งมาแล้วนะครับก็ มันหลายวันนะครับเดี๋ยวค่อยมาถอด ครั้งหนึ่งนะครับ
เรียบร้อยครับใส่สกรูนี้นะครับอันสิ้นครับเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมได้ครับ
สามารถเป็น แนวทางในการซ่อมได้นะครับถ้าไปที่ร้านก็อย่างน้อยก็ หลายบาทเหมือนกันนะครับ นะครับโอเคนะครับ Epson นะครับ L สองหนึ่งศูนย์ สวัสดีครับ